สวัสดีครับ เตย YouTube พาเที่ยวชม เตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชม เช้าๆก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ เป็นประจำทุกวันเช้าปั่นเพื่อสุขภาพ ที่ดีนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้อากาศเย็นก็หมั่นดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความรักและห่วงใยจากเตย YouTube พาเที่ยวชม หรือสถานี Echo สอง ศูนย์ Hotel Papa Charlie เสร็จแล้วช่วง เก้าโมง วันนี้วันอาทิตย์ก็แวะมาร่วมทำบุญกฐินณวัดป่าสุทธิภาวันนะครับอำเภอบางละมุง ไงฝากอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
เช้า
ฝากรับชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อีกา วันที่สองแล้ววันนี้ ภาพก็จะมีหมอกลงหน่อยนะครับวันนี้พามาชมจุดเดิมแล้วแหละ อันนี้ก็ต้องลงไปโน่นทางลัดทาง วันนี้รู้สึกจะมีหมอกลง ส่วนตัวข้างในนี่ก็จะเป็น โล่ ปั่นโล่วิ่งข้างในสวน สาธารณะนะตรงนี้จะเป็นโล่ คนก็ก็มาเดินออกกำลังกายมาวิ่งกันเยอะ เช้าๆวันหยุดนี่มากันเยอะเนี่ยเป็นสนามวิ่ง ภายใน เยอะครับ คนที่เป็นห่วงสุขภาพก็มาออกกันเยอะเช้าๆดีต่อสุขภาพก็วันนี้อากาศดีครับ รู้สึกว่าจะมีตัว หมอก แต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือก็น่าจะหมอกเยอะแล้วแหละ ส่วนรถที่มาจอดนี่ก็คือจอดมาวิ่งทั้งนั้นนะ เนี่ยครับ ไปฝั่งทางโน้น มันจะเป็นตัว รอบ โล่รอบสวนสาธารณะให้คนมาออกกำลังกายทั้งวิ่งทั้งปั่น เต็มเลยล่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เคย นำลงให้ชมแล้วแหละตอนที่ทางผู้รายงานมา ตรงนี้ เอาบอกห้ามรถ เฉพาะรถจักรยาน อันนี้จะเป็นในส่วนของ อ่า สนามฟุตบอลนะฮะอันนี้เป็นลานกว้างฝั่งโน้น เป็นสนามฟุตบอล อันนี้ก็เป็นลู่วิ่งรอบรอบเลยแหละ ก็มีทั้งคนเดินคนวิ่งคนปั่น ตรงนี้นะฮะก็จะมีหมดในส่วนตรงนี้ ฝั่งนี้พี่เขาก็ปั่นอยู่ เขาก็จะปั่นแล้วเขาก็จะวิ่งกันเต็มเลยแหละตรงเนี้ย เนี่ยฮะตรงนี้จะเป็นสนาม ฟุตบอลที่เขาออกกำลังกาย แล้วก็จัดสวยอยู่นะ ฝั่งนี้ มีต้นปาล์มต้นอะไรก็ก็โอเคอยู่ เนี่ยสนามฟุตบอล นี่ก็รอบเป็นรอบไปนั่นเนี่ยตรงนี้คือเขาจะจัด <coughs> โทษทีเนี่ยรอบ <coughs> เขาก็จะจัดตรง ที่ลอยกระทงตรงเนี้ยผู้รายงานก็เคยมาถ่ายให้ดูแล้ว <coughs> ตรงรอบ ป้ายลอยกระทงก็อยู่โน่น ป้ายตัวลอยกระทง นะป้ายลอยกระทงอยู่ตรงโน้นเห็นนะ ป้ายลอยกระทงอยู่โน่น <coughs> ก็ ตรงนี้เพื่อจะให้คนมาลอยกระทง นะฮะก็เป็นรอบ แต่เห็นว่าปีนี้ไม่ไม่น่าจะมี มหรสพเรื่องเริงนะก็จะมีแค่ลอยตามประเพณีเพราะมันเป็นประเพณีลอยกระทง ก็เป็นแค่ตามประเพณีแค่นั้นเอง อันนี้คือในสวนสาธารณะรอบสวนสาธารณะ อันนี้ก็จะออกถนนไปฝั่งนู้นแล้ว ออกถนนไปฝั่งนู้น คนก็ก็มาเยอะอยู่ ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่นกันแหละทีเนี้ย เยอะ เห็นไหม พอมาฝั่งนี้ก็จะเยอะแล้วทีเนี้ยโอ้โหนักปั่นกัน นักวิ่งกันฮะตรงนี้ นักวิ่งนักวิ่งเตรียมตัววิ่งกันเต็ม นักวิ่ง นี่คือนักวิ่ง วอร์มทีมกันกำลังจะไปวิ่งนะ นักวิ่งแต่ละคนที่ขาแรงกันเห็นแล้ว ออกกำลังกายวิ่งกันเต็มที่ฮะตรงนี้ ก็พร้อมที่จะวิ่งกันก็ดีฮะสุขภาพทั้งนั้นดีนะ สุขภาพครับ ในคลิปนี้เตย YouTube พาเที่ยวชมก็ นำมาฝากแค่นี้วันที่สองฮะพฤศจิกาสองห้าแปดเวลานี้หกโมงกว่า ขอบคุณมากครับจากเตย YouTube พาเที่ยวชมหรือสถานี Echo Two Zero Hotel Papa Charlie กลุ่มมยมสองพันพัทยาช่องความถี่หนึ่งสี่ห้าสามสามเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจ ใน อี พี ต่อไป ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อี พี นี้ อี พี ถัดมาก็วิวรอบขอบอ่าง เก็บน้ำมาดประชันนะครับ อี พี นี้ วิวรอบขอบอ่างเก็บน้ำมาดประชัน ครับ ก็วิวสวยอยู่นะคนก็มาเดินออกกำลังกายกันเยอะ ครับผม เช้าเช้าคนเยอะอยู่ฮะวันนี้ วันนี้คนเยอะพอสมควร รอบสันอ่างเก็บน้ำ ฝั่งโน้นก็พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้น ครับ ด้านหน้าอันนี้ไปด้านหลังผู้แรงงานก็จะไปฝั่ง ด้านหลัง คนก็มาเดินมาวิ่ง มาปั่นจักรยานกัน เช้านี้ก็สุขภาพดี มีขาอยากได้ก็มาหาทำเองนะครับ ตรงสันเขื่อนทางโน้นน้ำก็เยอะอยู่นะ อันนู้นน้ำก็เยอะอยู่ฝั่งทางโน้นเห็นไหมเห็นไหม ก็น้ำเยอะอยู่ เช้าเช้านี่คนก็มาเยอะ มาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายตรงสันเขื่อนนี่ วันนี้อากาศดีครับวันนี้แต่ว่า ท้องฟ้าก็ยังดูปกคลุมไปด้วยเมฆอยู่นะ แดดก็ยังส่องมาไม่เยอะนะครับ แดดยังส่องมาไม่เยอะ อากาศแบบนี้เหมาะสำหรับในการเดินออกกำลังกายหรือวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานออกกำลังกายการออกกำลังกายดีนั่นฮะแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ด้วยแถวเนี้ย อากาศยังสดใสสดชื่นอยู่ วิวข้างหน้าโน้นขอบว่า ก็วันที่สองพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเวลานี้ก็ หกโมงกว่าแล้วนะครับ ไงก็ลุกจากที่นอน มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยกันนะครับ เตย YouTube พาเที่ยวชมเตยอินชลอนพาเที่ยวชม ในสถานี Echo Two Zero Hotel Papa Charlie หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดห้า กลุ่มมัธยมสัมพันธ์พัทยา เคียวยูเจ็ดสิบสามครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกดเป็นกำลังใจที่ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม